List by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร CIMB ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
ชั่วโมงที่2ค่ะคุณผู้ฟังอ้อมขออนุญาตทวนชื่อเพลงสักนิดหนึ่งนะคะตั้งแต่พิจารณาสำหรับใครที่อยากฟังนะคะ Musketeer ก็ Musketeer นี่ก็อยู่อันดับที่18นะคะต่อกันที่คนละชั้นค่ะไม่ตอบเลยนะฮะชอบปะเนี่ยอ่ะเหมือนชื่อเพลงจะต่อกันไม่ตอบเลยนะชอบปะเนี่ยอ่ะเอาปากกามาวงซิว่าชอบหรือไม่ชอบเห็นไหมถ้าจินตนาการเราฝึกไว้ใช่ไหมพี่กวงชื่อเพลงนะคะคุณผู้ฟังก็สามารถทำเป็นเรื่องเป็นราวได้ป่ะจินตนาการเราดีเมื่อกี้ที่เราเล่ากันต้นชั่วโมงที่แล้วที่เราพูดเรื่องของความมั่นคงทางใจที่เราจะติดหรือไม่ติดแล้วคุณจะเป็นคนที่ คนหนึ่งที่กำหนดเส้นทางของถนนพฤติกรรมได้เอ็นดูคุณผู้ฟังคนหนึ่งอ่ะส่งมาตั้งใจจะเป็นคันแรกของทุกแยกเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะไฟแดงก็ไหลตามเขามาเลยเป็นคันสุดท้ายของแยกแอบเสียใจแอบเสียใจยังไม่เท่าไหร่ลุ้นหรือเปล่าก่อนตอนคันสุดท้ายและคันอื่นมาจอเนี่ย เราจะรู้สึกว่า1นาทีนี้มันนานเหมือน10นาทีป่ะพี่กวงมันจะรู้สึกเวลาเราทำไม่ค่อยถูกมากอ่ะแต่เราไม่ได้ตั้งใจด้วยนะมันก็จะเป็นแบบนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ขับรถขับราในวันนี้นะคะ 4:30 นอย่าลืมนะคะรอบหนึ่งฝั่งข้างในหน่อยนะพี่กวงนะมันจะเรียกว่าข้างในนะ
ใช่ครับ
ราชดำเนินแถวๆนั้นน่ะ
อือฮึ
แถวท่าเตียนจะฝั่งข้างในนั้นนะคะแต่ก็จะมีบางช่วงที่พอจบที่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มรับต่ออีกนะคะพวกทางด่วนแล้วก็ในเมืองที่เป็นอโศกสุขุมวิทอะไรพวกนี้ ก็วางแผนการเดินทางของคุณให้ดีๆคาดว่ามีคนจำนวนมากเลยล่ะที่ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีซ้อมเชื่อว่าคาดว่าอย่างนั้นเลยนะพี่กวงนะคุณผู้ฟังก็ กะเส้นทางกะเวลากลับบ้านกันให้ดีก็แล้วกันก็เมื่อกี้เราพูดถึงจินตนาการในการเรียงชื่อเพลงจริงๆแล้วเนี่ยเรามีจินตนาการกันอีกอย่างหนึ่งอ้อมไม่รู้คุณผู้ฟังคนอื่นเป็นหรือเปล่าอ้อมน่ะเป็นพี่กวงก็เป็น
ใช่ครับ
อ่านไม่รู้เป็นหรือเปล่าลองคิดเล่นๆนะคะเราเคยมีไหมในชุดความคิดเราว่าถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อ่านพยักหน้า สักแบบไม่ต้องไปถึง60ล้านนะถ้า60ล้านเดี๋ยวอาจจะช็อกก่อนเอาแค่ไม่ใช่6ล้านด้วยเอา12ล้านก็พอ
อืมครับ
2ใบกำลังดีป่ะ
อืม
เพราะตอนลงทุนซื้อมันไม่ต้องเยอะมาก
ใช่ๆ
ถ้าถูกชุดหนึ่งคือ10ใบใช่ไหมหรือ8เนี่ยเราก็ไม่รู้อะที่มันมี8ชิ้นน่ะหรือ10ชิ้นน่ะ
ครับ อือฮึ
60ล้านใช่ไหมเวลาซื้อมันต้องซื้อเป็นชุดใช้เงินสูงไป
ใช่
เอา2ใบอะสมมุติว่าเราตัดสินใจซื้อตรงนี้เมื่อเช้าเดินผ่าน ตรงป้ายรถเมล์มีคนนั่งอยู่ หยิบมาคู่หนึ่งลงทุนคู่เดียวนะถูก12ล้านคิดเล่นๆ12ล้าน ถามจริงๆว่าคุณผู้ฟังวางแผนอะไรพอได้12ล้าน ถ้ารู้ว่าตัวเองถูก12ล้าน คุณจะวางแผนอะไรเพราะบางคนลาออกจากงานนะ บางคนก็โปะบ้านถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณกวงคุณจะทำอะไรถ้า12ล้านคุณลาออกจากงานไหม
ไม่ลาออก
คุณไม่ลาใช่ไหม
ไม่ออกไม่ออก
คุณยังทำอยู่
จำอยู่
แต่ก็มีเปลี่ยนพฤติกรรมไหม
เปลี่ยนพฤติกรรมไม่เราก็คงจะคลายความกังวลขึ้นหมายถึงว่าเราก็คงทำงานอย่างแบบว่า ไม่
ชิล
ไม่ต้องห่วงว่าคืองานยังทำเหมือนเดิมนะแต่ทีนี้
เต็มที่เท่าเดิม
ไม่ต้องห่วงว่าเออ
หยุดไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
มีเงินไปเที่ยว
เราก็มั่นใจมั่นคงมากขึ้น
รู้สึกถึงความมั่นคงแต่ถามว่าลาออกไหม
ใช่ ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกถ้า12ล้านไม่ออก
ไม่ออก
60ล้านไม่แน่
โอ๊ยออกเลย พี่เล็กฟังเปล่าเนี่ยออกเลยแต่ไม่ได้ซื้อนะทุกวันนี้ไม่ได้ซื้อ <laughs>
ถ้า60ล้านนี่ออกเลยนะ
ออกเลย
ใช่ไหมเพราะอายุเขาก็ขนาดนี้แล้ว
ครับ ใช่
ใช้ไม่ได้ใช้ทันใช้อะไรหรอก
อืมขอไปนอนเฉยๆบ้างเถอะ <chuckles>
<laughs> แต่ถ้าเกิด12ล้านเนี่ย ไม่ออกนะยังทำงานเต็มที่เหมือนเดิมทุกอย่าง จริงๆเราก็ไม่ออกเป็นเรา 12ล้านเราก็ไม่ออกแต่
จริง อืม
อาจจะรู้สึกขอพักสักเดือน
อืมอาจจะ Leave it away สัก นิดหนึ่ง
Lead with a pay ไปเลยเพราะว่าไม่จัดก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วไงก็พักขอพักสักเดือนเพราะตั้งแต่เด็กทำงานตั้งแต่อายุ14นี่ยังไม่เคยมีวันหยุดกับเขาแบบหมายถึงว่าหยุดนานๆอ่ะแบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะยังไม่เคยเหมือนกันนะ
ใช่
ถ้า12ล้านคุณผู้ฟัง คิดว่าตัวเองเนี่ย จะทำยังไงกับชีวิต คนนี้6ล้านผมก็กรี๊ดแล้วครับ
ผมก็กรี๊ด
อ้อมก็กรี๊ด
อืม
6ล้านก็กรี๊ดแต่6ล้านเนี่ยยังไม่ลาออกนะ
ใช่ๆ
คุณผู้ฟังถ้า12ล้านอะลาออกจากงานกันไหม แล้วใช่ป่ะเราอยากรู้จริงๆว่า12ล้านมันทำให้คนรู้สึกว่าไงวะ เอาวะถ้าวางแผนดีๆ
นะ
12 ล้านนี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะ
อยู่ได้นะอยู่ได้ ซื้อกองทุนเสียหน่อยไปโปะพวกที่ผ่อนให้จบให้หมดเสีย
ถูกไหม ใช่ป่ะถ้า 12อะโปะสักแบบเท่านี้นึง
อืม อืม
แล้วก็วางแผนการใช้เงินแบบ ไม่ใช่แบบเอาไปฟุ่มเฟือยอะ
อืมถูก
แต่ใช้ให้ชีวิตสบายอะ <coughs> ออกหรือไม่ออกนี่อมลุ้นคุณผู้ฟังนะว่าจะตอบกันว่ายังไงเพราะใจนี่ก็แบบ
ใช่
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมพูดเหมือนซื้อ
<chuckles> ไม่ได้ซื้อเลย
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 แต่เห็นที่อเมริกามันแบบ
ลอตโต้เพิ่งออกไปอะโอ้โฮเท่าไร
โอ้โห กี่เป็นหมื่นล้านป่ะเป็นหมื่นถ้าเป็นคิดเป็นบาทอ่ะ
ใช่ เป็นเงินบาทใช่
มันเป็นนั่นอ่ะแต่คือมันเป็นเขาบอกว่ามันเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเวลาหลายปีหนึ่งในรางวัลใหญ่เหมือนกันนะคะเห็นป่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายของแบบนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนนะบางคนซื้อทุกงวด
อือฮึ
ไม่ได้แปลว่าถูก
ใช่ครับ
แต่บางคนซื้อแบบไม่คิดไม่อะไรไม่มีเลขอย่างใครเขาไม่ได้ไปขูดไม่ได้อะไรอ่ะ
อืม อืมช่วยซื้อช่วยๆคนเขาก็จะได้หมดถูกอืม
คุณผู้ฟังตอนนี้อาจจะบอกว่าไอ้สองคนนี้มันคุยอะไรกันวะ
เผลออะไรกันอืม
เพ้ออยู่ได้คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังไม่เคยได้ยินคำว่า จินตนาการมันไม่หยุดเหรอคะเราต้องมีจินตนาการป่ะ
จริงครับ
ชีวิตเราต้องเติบโตไปด้วยจินตนาการ
นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวตอนมันมาจริงเรารับไม่ทัน
<laughs> ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ก่อนว่า12ล้านเราจะทำยังไง
EFM Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต และ for you too สวยเพื่อคุณ for me and for you too.
วันนี้วันพฤหัสแน่นอนต้องเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ เจอกันกับ EFM Fandom Live นะคะไลฟ์ของเราที่จะเกิดขึ้นจาก 2 หนุ่มจากบรรยากาศรัก The Series เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้บรรยากาศดีแน่นอน 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มหมายเลขโทรศัพท์ 02 665 8373 จะได้เจอกับน้องฟอร์ดกับน้องพีทนะคะ กับสินเชื่อบุคคลธนาคาร CIMB ไทยสำหรับคนมีเครดิต add ไลน์เลย @CIMB Personal Loan for you too Cosmetic สวยเพื่อคุณ for me and for you too ค่ะ
EFM Fandom Live.